สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับตัวนี้ก็เป็นยอดการถอนเงิน หนึ่งร้อย บาท จากการเล่นเกมเข้า Truemoney Wallet ล่าสุดเลยนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ นะครับหนึ่งร้อย บาทเนี่ยก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เลยนะครับหนึ่งร้อย บาท ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับที่ได้รับเข้ามาตอนเวลา สิบสามนาฬิกานะครับสี่สิบเก้า นาทีนะครับเข้า Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับใครที่อยากเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับได้รับเงินมาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับถอนเงินไปเพียงแค่ หนึ่ง วันเท่านั้นเงินก็เข้าที่ Truemoney Wallet เลยใครสนใจในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินจากการเล่นเกมกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดแอปเกมเนี่ยก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับในในคลิปเนี่ยผมจะมีรูปแอปแล้วก็ชื่อขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาตามชื่อได้เลยนะสำหรับตัวแอปเกมที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปเกมตัวนี้เลยนะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับในส่วนของชื่อแอปแล้วก็ในส่วนของรหัสโค้ดต่างๆเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างด้วยนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้ด้วยนะครับแล้วก็มีลิงก์ดาวน์โหลดด้วยนะการสมัครไม่ยากนะครับจะมีให้เราสมัคร สอง วิธี หนึ่ง คืออีเมล สอง คือ Facebook นะครับสามารถเลือกช่องทางการสมัครได้เลยพอเราสมัครเสร็จนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับการใช้งานของแอปนี้เนี่ยก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวเมนูเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำด้านบนนะครับตรงเมนูแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรไฟล์ของเรานะครับจะเป็นชื่อการสมัครของเราเนาะมีรหัสการเชิญของเราด้วยนะครับแล้วก็เป็นการออกจากระบบการปิดเสียงเอฟเฟกต์นะครับการปิดเสียงเพลงนะครับแล้วก็มีการใส่รหัสการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ในส่วนของรหัสการเชิญเพื่อนนะครับต่อมาเมนูที่สองนะครับในส่วนของอ่าคะแนนเหรียญทองของเรานะครับหรือว่าการแลกเปลี่ยนโดยการใช้คะแนนเนี่ยเป็นเงิน Truemoney Wallet ในการถอนเงินต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าการถอนเงินเนี่ยมันจะถอนได้แค่บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับใช้ในส่วนของ iOS หรือว่า iPhone ในการดาวน์โหลดเข้ามาเล่นเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้ามาหน้าการแลกเปลี่ยนได้นะครับจะต้องเป็นมือถือ Android ถ้าเราใช้ iPhone นะครับแนะนำให้เราถอนเนี่ยให้เราล็อกอินผ่านมือถือ Android นะครับในการถอนเงิน ตรงนี้เป็นคะแนนของเรามันจะคำนวณเป็นเงินบาทให้เราดูเลยว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับผมมี หก สิบสามจุดสามศูนย์ สตางค์นะครับเป็นเงินบาทขึ้นให้เราดูตรงนี้ ในการถอนเงินนะครับก็จะมี True Money Wallet แล้วก็ PayPal นะสำหรับ True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็ สี่ร้อย บาทสูงสุดนะครับในการถอนนะครับผมเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะสำหรับแอปเกมนี้นะครับมีคะแนนครบมียอดเงินครบก็แลกเงินได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนนะครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับเวลาเราถอนเนี่ยแนะนำให้เราดูยอดเงินตรงนี้เป็นหลักเลยก็แล้วกันนะไม่ต้องดูคะแนนก็ได้นะครับว่าต้องมีกี่คะแนนนะครับให้เราดูยอดเงินพอยอดเงินครบหนึ่งร้อยปุ๊บเราก็มากดแลกเงินได้เลยในการถอนนะครับให้เราใส่ชื่อบัญชี True Money Wallet นะครับเป็นภาษาไทยได้แล้วก็ใส่เบอร์ Wallet สองช่องนะครับในการรับเงินแค่นั้นเลยจบนะครับในส่วนของ PayPal นะครับก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยบาทแค่นี้เลยสำหรับในประเทศเพื่อนบ้านนะครับในส่วนของกัมพูชาพม่าลาวหรือว่าเวียดนามนะครับที่สามารถใช้ในส่วนของ PayPal ได้นะครับก็ลองทำดูได้นะเพราะว่า PayPal ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้ในการรับเงินจากแอปฟรีได้แล้วนะครับมันต้องเป็นเกี่ยวกับประเภทธุรกิจในการขายของออนไลน์เท่านั้นนะสำหรับ PayPal ในไทยนะครับประวัติการแลกเงินล่าสุดนะครับอันนี้ผมแลกไปนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยบาทก็ได้รับเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับตามที่ผมเปิดให้ดูนั่นเองนะครับก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะในส่วนของแอปนี้นะครับเมนูต่อไปนะครับเมนูที่สามนะครับในส่วนของคำเชิญนะครับคำเชิญตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำรายได้เพิ่มเติมนะครับตอนนี้มีกิจกรรมแจกเงินรางวัลอยู่ที่ สี่ร้อย ดอลลาร์นะครับเหลือเวลาอีกแค่ สี่ วันในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับกดโอเคไปก่อนเลยตรงนี้นะครับเราจะต้องทำการเชิญเพื่อนนะครับผมโดยการกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับเมื่อเราอยากจะเข้าสู่ในส่วนของกิจกรรมรางวัล สี่ร้อย ดอลลาร์เนี่ยเราจะต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนให้ติดอันดับ หนึ่งถึงสามสิบ นะครับเขาจะมีเงินรางวัลให้เรานะครับกดคัดลอกข้อความตรงนี้แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ของเพื่อนๆได้เลยจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok โปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับรางวัลตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะสำหรับการครองอันดับ สี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ หนึ่งถึงสามสิบ นะก็ตรงนี้ถือว่าเป็นเงินรางวัลที่เยอะนะครับที่เขานำมาแจกให้ก็คือเหมือนกับว่าเขาจ้างเราในการโปรโมทแอปนะครับโดยการไปเชิญเพื่อนให้ได้เยอะที่สุดนะครับอันดับหนึ่งก็จะได้รับเงินรางวัลไปนะครับเหมือนกับช่วยแอปในการโปรโมทแอปให้คนเข้ามาใช้งานแอปของเขาเยอะๆนั่นเองนะครับก็ใครจะทำตรงนี้ก็ทำเพิ่มได้นะส่วนกล่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกดรับคะแนนเหรียญทองฟรีห้าร้อยเหรียญนะครับก็กดตกลงในการรับได้เลยนะครับประมาณนี้อันนี้คือเมนูที่สามนะต่อมาเมนูที่สี่นะครับก็คือศูนย์โบนัสนะครับสำหรับศูนย์โบนัสเนี่ยก็จะมีการทำรายได้จากการเช็คอินในแต่ละวัน หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับอันนี้เราก็สามารถกดเช็คอินในการรับคะแนนได้เลยแล้วก็จะมีงานประจำนะครับในส่วนของการทำเงินนะครับเป็นการทำภารกิจในแต่ละวันนะครับเป็นการลองเล่นในส่วนของเกมฟรีนะครับอันนี้มีคะแนนอยู่ที่ห้าล้านเหรียญเลยนะครับก็ลองเข้ามาเล่นลองเข้าทำตรงนี้เพิ่มเติมดูได้สำหรับการเล่นเกมนะครับต่อมานะครับก็จะมีโหมดท้าทายนะครับในการเล่นเกมโหมดท้าทายเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับผมก็คือระดับเกมตรงนี้นะครับ หนึ่ หนึ่ง ระดับ หนึ่ง ขึ้นไปนะครับเรียงขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับโหมดการแข่งขันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเล่นเหมือนกันนะครับเรียงตั้งแต่จุดที่หนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับอันนี้ก็ทำเพิ่มเติมได้นะเรามาดูในส่วนของโหมดท้าทายนะครับกดไปที่ระดับหนึ่งนะครับห้าร้อยเหรียญทองอันนี้เราก็กดเล่นได้เลยรูปแบบการเล่นเนี่ยก็กดตัวผลไม้ที่เหมือนกันสามรูปนะครับสามรูปกดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับนะครับการเล่นง่ายๆแค่นี้นะครับในส่วนของระดับแรกยังง่ายอยู่ระดับต่อไปเนี่ยมันก็จะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับระดับสองได้รับ หนึ่งพัน นะครับในส่วนของเหรียญทองเนาะแล้วก็กดเล่นได้นะครับนี่ครับการเล่นมันก็จะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ให้เราดูให้ดีนะครับในการเล่นว่ารูปภาพไหนที่มันพอจะกดให้ครบสามรูปได้นะครับแล้วก็กดให้ครบสามรูปนะครับผมรูปแบบการเล่นก็มีเท่านี้เลยนะครับในส่วนของโหมดท้าทายนะครับต่อไปเป็นโหมดการแข่งขันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าโหมดการแข่งขันเนี่ยมันเล่นแบบไหนนะการแข่งขันก็กดมาจุดที่หนึ่งนะครับก็เข้ามาเล่นเหมือนเดิมเลยระดับหนึ่งเล่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนกับการแข่งขันเมื่อกี้นะครับผมก็กดเล่นแบบนี้นะครับในส่วนของการกดรูปผลไม้เนาะอันนี้ผ่านด่านนะครับในส่วนของข้อที่หนึ่งต่อไปท้าทายระดับสองนะครับก็ยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆครับประมาณนี้นะลองเล่นดูได้นะครับตามความชอบความถนัดของเพื่อนๆได้นะครับต่อมานะครับผมในส่วนของการใช้งานอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเข้าไปเล่นเพิ่มเติมได้ในการทำรายได้นะครับถามว่าแอปนี้เนี่ยจ่ายเงินจริงไหมจ่ายเงินจริงแน่นอนไม่มีการเสียเงินในการทำนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการหารายได้เพิ่มนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปถัดไปได้นะว่ามีคลิปอะไรต่างๆเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในช่องเพิ่มเติมได้นะครับผมจะลงให้ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับตัวนี้ก็เป็นยอดการถอนเงินหนึ่งร้อยบาทจากการเล่นเกมเข้า Truemoney Wallet ล่าสุดเลยนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่นะครับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เลยนะครับหนึ่งร้อยบาทยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับที่ได้รับเข้ามาตอนเวลา สิบสามนาฬิกานะครับสี่สิบเก้า นาทีนะครับเข้า Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับใครที่อยากเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ